ครับพรุ่งนี้แข่งบอล ทำยังไงจะ ให้ชนะเขาครับเอา แล้วกูจะต้องทำยังไงอ่ะกูไม่ใช่โค้ชมึงนี่ มึงไม่มีโค้ชเหรอ โค้ชนะโค้ชมึงอะมีไหมไม่ใช่โค้ชพ่อโค้ชแม่นะโค้ชมึงเนี่ยมีไหม กูไม่ใช่โค้ชพ่อโค้ชแม่มึงนะที่จะไปนั่งสอนมึงว่ามึงจะชนะยังไงแล้วพรุ่งนี้มึงจะแข่งมึงว่าบอลวันเดียวมึงสามารถแข่งชนะได้เลยเหรอ แล้วสมมติมึงเล่นบอลไม่เป็นแล้วมึงมาถามทำยังไงให้ชนะแล้วกูจะตอบมึงยังไงมึงไม่เคยฝึกฝนอบรมตัวเองมาไม่เคยลงสนามจริงไม่เคยเตะบอลจริงไม่เคยเลี้ยงลูกไม่เคยเดาะบอล ไม่เคยฝึกในการเตะเข้าโกไม่เคยเลี้ยงบอลไม่เคยเป็นกองหน้ากองกลางกองหลัง มึงไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วมึงจะทำยังไงอ่ะ การที่มึงจะเตะบอลชนะมันจะทำอะไรทีมมึงต้องมีความสมัครสมานสามัคคี ต้องมีความสำคัญในหมู่คณะ แล้วต้องแก้ไขเกมการมึงจะเล่นยังไงเขาจะมาแบบไหนมึงต้องเล่นกันบอลกันเตะกันยังไงฝึกฝนอบรม ฝึกวิ่งทุกวันฝึกเตะทุกวันฝึกร่างกายแข็งแรงตัวเองทุกวันถ้ามึงทำมาอย่างดีฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างดีมึงย่อมชนะในการแข่งขันนั้นได้ แล้วมึงมาถามกูจะตอบยังไงอ่ะ กูไม่ใช่รีซอนะ ใช่เปล่า กูไม่ใช่ไลฟ์โค้ชโค้ชที่จะมาสอนมึงเตะบอลโอ้ยจะดึงกูเข้าวงการบอลซะแล้ว ถ้ามึงมาถามกูจะทำยังไงให้เตะบอลตื่นทำมานี่ ก่อนมึงลงสนามแข่งบอลก่อนมึงลงเตะบอลมึงเอาทีมฟุตบอล2ทีมมานั่งฟังกูเดี๋ยวกูสอนธรรมะให้ก่อนลงสนาม มึงจะได้ไม่ต้องไปนั่งสำออยกันขายังไม่ทันเฉียดขามึงเลยโอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลยขาไม่โดนด้วยซ้ำบางทีปลายกางเกงสะกิดขามึงโอ้ย โอ้ยเจ็บเหลือเกินกรรมการ ตอแหล ตอแหลมากกูบอกเลยนักฟุตบอลนี่ตัวตอแหลนะบางคนนะกูไม่ได้บอกทุกคนนะ แต่จริตมาก ชนนิดนึงเนี่ยล้มกระเด็นไปนู่นน่ะ นักฟุตบอลเนี่ยสะกิดแค่เนี้ย ล้มนะเธอนู่นมึงกระเด็นไปนู่นเอาหัวชนโกเนี่ยกูจะบอกให้สำออยมาก ล้มแรงมากกูไม่รู้เอาแรงเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนล้มแรงสุดสำออยสุดๆตอหลดตอแหลอันดับหนึ่ง ให้กรรมการเป่าลูกโทษไง อยากได้ลูกโทษ สำออยมาก ไอ้จริงๆเกมแบบเนี้ยกูว่า คือควรจะเริ่มควรเอากูไปสอนนะจริงๆอีพวกนักฟุตบอลประเภทเนี้ยควรเอากูไปด่า เอากูไปด่าหน่อยสันดานที่สำแอสำออยเนี่ย ไม่ได้เป็นจริงแล้วไม่ได้เจ็บโอ้ยไม่ไหวแล้วเปมา กรรมการไม่ให้เป่านกหวีดเล่นต่อไปอีนี่ลุกขึ้นมาเตะต่อได้อ้าว ขามึงหายอะเหรอ ทำไมลุกขึ้นมาเตะได้อะ โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยจุกจุกจุกโอ้ยจุกมากเลยไม่ไหวแล้วกรรมการช่วยด้วยกรรมการปล่อยให้เล่นต่อลุกวิ่งป๋อเลยไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครสนใจไงตอนเรียกร้องความสนใจอย่างดีปรากฏไม่มีใครสนใจต่างคนต่างเลี้ยงบอลโม่นไปนู่นแล้วกรรมการวิ่งอยู่หน้าฝั่งนู่นแล้วอีนี่รีบลุกขึ้นอย่างไวเลยเตะต่อ เป็นไรอะหายแล้วเหรอ หายเฉยหายจ้อย หายทันที แหมกูอยากเอาเทคนิคมึงไปใช้ในโรงพยาบาลเหลือเกินกูอยากให้คนไข้ที่นอนผ่าตัดอยู่เนี่ยมันฟื้นเร็วแบบมึงเหลือเกินเอาจริงๆ กูอยากให้ฟื้นเร็วๆมึงฟื้นตัวเร็วมาก ปางตายมากเมื่อกี้เหมือนขาออกจะเหมือนขามึงเนี่ยเตะบอลมาจะหลุดออกจากร่างกายมึงอะเหมือนมึงไม่มีขาแล้วขาหายอะ จริงกูอยากได้วิธีเทคนิคการฟื้นไวอะฟื้นจากอาการเจ็บป่วยแบบเนี้ยให้เร็วที่สุดกูอยากเอามึงไปอบรมในโรงพยาบาลอะอบรมหมออบรมแพทย์อบรมพยาบาลอบรมคนไข้ในเตียงคนไข้อะ จริงทำยังไงให้ฟื้นตัวเร็ว กูอยากได้เทคนิคจากพวกนักฟุตบอลนี่เก่งมากนะฟื้นตัวเร็วมากเจ็บปางตายแค่ไหนก็ตามนะแต่ฟื้นตัวไวมากไวสุดๆกูอยากได้เทคนิค ขอเทคนิคนิดนึงนะแบ่งปันกูนิดนึง กูอยากได้เวลากูไปสอนหมอสอนพยาบาลกูจะได้เอาเทคนิคแบบนี้ไปบอกสอนเขาบ้างจริงกูชอบ ว่ามันลุกไวมาก บางคนนี่หามเปออกนอกสนามเลยนะ หามออกนอกสนามเลยแต่ประเด็นอีนี่เป็นตัวสำคัญโค้ชไม่รู้กูพูดอะไรกันคุยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคุยอย่างนี้อย่างนี้งี้นะอีนี่ลุกออกจากเปกลับไปเตะในสนามได้เหมือนเดิม อุตส่าห์นอนเปหกยกออกไปแล้วนะ หาย มึงเดินได้ทำไมไม่เดินนะกูไม่เข้าใจทำไมต้องให้ใครอุ้มมึงออกไปกูงง เข้าไปถึงสนามปุ๊บวางเปลุกเดินได้เอ้า หายเลยทันทีสำออยมาก ไอ้เกมกีฬาแบบเนี้ยกูว่าควรเลิกนะ ไอ้ลักษณะสันดานแบบเนี้ยเลิกเถอะกูแนะนำอย่าทำเลย มันดูเป็นเด็กน้อยมากเลยพวกมึงก็โตกันแล้วมันถ่ายทอดเหมือนกันหมดนะกูจะบอกให้มันจำกูดูมานะเด็กเตะบอลเด็กนะ10 ขวบ12 ขวบอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกันอาการเดียวกัน10 ขวบรุ่นเยาวชน15 ขวบเยาวชน20 ขวบ20 ปี25 ปี บอลบริษัท บอลหน่วยงานราชการรัฐทัพเรือทัพบกทัพอากาศ ทัพตำรวจอะไรก็แล้วแต่เหมือนกันหมดสันดานเดียวกันก๊อปปี้กันมาทุกสนาม นี่ไม่ใช่สนามฟุตบอลนะ จริงๆกูว่าพจน์อานนท์นะควรไปทำหนังเรื่องนี้หน่อยนะจริงๆมันการละครมากเลยอ่ะ โอ้ไม่ใช่เว้ยอันนี้มันการละครไม่ใช่การภาพยนตร์พจน์อานนท์ไม่ได้พจน์อานนท์เขาการภาพยนตร์ต้องการละคร มึงไปติดต่อไอ้นี่กูหน่อยหม่อมน้อยอ๋อหม่อมน้อยอยู่ยังอยู่รู้ตายไปแล้ววะเนี่ยไม่ได้นะการภาพยนตร์ใครอีกอะใครวะที่เป็นผู้กำกับอะ เอาที่ยังไม่ตายเลยกูก็นึกออกแต่ตายแล้วเนี่ย ใครวะ ฉลองภักดีวิจิตร อ่ะตายแล้วอีกอ้าวกูนึกแต่คนที่ตายได้ออกตอนนี้กูนึกคนเป็นไม่ได้เลย โอ้ยมีแต่ตายแล้ว นั่นแหละเหมาะสมผู้กำกับที่ตายแล้วนั่นแหละเหมาะสมกับกำกับชีวิตพวกมึง เพราะชีวิตพวกมึงเนี่ยประดุจความตายมาก เจ็บปางตายมาก การละครแบบใกล้ตายอ่ะ ลงสนามฟุตบอลเหมือนลงสนามรบอ่ะ กูมหัศจรรย์ที่สุด โดนเตะบอลอัดทีโดนขาเตะแข้งเตะหัวทีเหมือนแบบโดนแบบพระแสงของง้าวฟาดอ่ะ เหมือนโดนธนูยิง100 ดอกอ่ะปางตายแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นการละครผู้กำกับละครที่สุดคือผู้ละครผู้จัดละครหรือผู้กำกับละครที่ตายไปแล้วเหมาะสมกับการกำกับชีวิตมึงมาก เพราะมึงใกล้ตายไงต้องได้ผู้กำกับที่ตายแล้วมากำกับชีวิตมึงต่อไป เลิกกันสักทีเถอะวงการกีฬาโดยเฉพาะเตะบอลเนี่ย ไอ้เรื่องแบบ กูเหนื่อย ถ้าเป็นไปได้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอะไรนะเชิญกูไปบรรยายนะฟุตบอลหน่อยกูอยากพูดเรื่องนี้มากเลย แก้ไขสันดานกันหน่อยนะ เอาประเทศไทยก่อนไม่ต้องต่างประเทศหรอกกูว่าประเทศไทยในสำออยสุด อีกเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเตะบอลกันแล้วหัวร้อนชกกันนัวเนีย กูอยากจะส่งมึงไปเตะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะ ในระหว่างที่เขากำลังยิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มกูอยากให้มึงไปเตะบอลอัดหน้าคนที่แบบว่าก่อเหตุอ่ะก่อเหตุสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่ะ กูอยากให้มึงไปเป็นแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งทำอะไรก็ได้อ่ะบาดเจ็บอ่ะบาดเจ็บแบบปางตายอ่ะ ให้เป็นตัวแทนทหารบาดเจ็บนี่โอ๊ยเจ็บมากเลยโอ๊ยเจ็บมากเลยโอ๊ยเจ็บเจ็บแล้วมันแบบมึงแกล้งตายก็ได้มึงน่าจะแกล้งตายสำเร็จไง คือถ้ามึงแกล้งตายเขาอาจจะไม่ยิงมึงแล้วก็ได้อย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่วิ่งมาทำร้ายมึงก็แล้วก็ได้กูอยากให้มึงไปฝึกเทคนิคเนี่ยแล้วมึง ไปทำที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แกล้งตายไงมึงเคยเห็นสัตว์เดรัจฉานแกล้งตายไหม แกล้งตายแล้วสิงโตไม่แดกมึงอ่ะแกล้งตายแล้วงูไม่รัดมึงอ่ะแกล้งตายเลยแกล้งตายเหมือนสัตว์อ่ะแกล้งตาย เนี่ย เหมาะไหมน่าทำกูอยากสอนเรื่องนี้มากเลยจริงๆ มาดามแป้งก็ได้นะเชิญกูไปบรรยายหน่อยกูอยากไป สมาคมใครก็ได้อะทีมไหนก็ได้เชิญกูไปบรรยายหน่อยกูอยากไปมากเลยสมาคมฟุตบอลเนี่ยวงการเดียวที่กูยังไม่เคยไปคือวงการบอล วงการทุกวงการเนี่ยกูเข้าหมดแล้ว ทุกวงการกูไปมาหมดยกเว้นบอลขาดบอลนะเนี่ยกูว่ากูรันทุกวงการแล้วนะยังขาดบอลนะเนี่ยกีฬากีฬา กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ นี่